ช่วงอุ่นใจใกล้หมอกับปาจรีสวนสินพงศ์วันนี้นะครับไปพบกับคุณหมอซึ่งเป็นศัลยแพทย์มีประสบการณ์นานกว่า สี่สิบ ปีนะครับก็เตือนภัยกันสองเรื่องด้วยกันเรื่องแรกภัยจากหมอกระเป๋าหมอกระเป๋านี่ไม่ใช่แพทย์นะครับรวมไปถึงสารที่ฉีดเข้าร่างกายเป็นสารที่ไม่ได้รับการรับรองจากออ ย. พิษภัยจะเป็นอะไรไปเตือนภัยในอุ่นใจใกล้หมอกับปาจรีสวนสินพงศ์ครับ
ช่วงอุ่นใจใกล้หมอวันนี้นะคะ หลากคำถามหลากปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำศัลยกรรมค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณหมอผู้คร่ำวอดอยู่ในแวดวงศัลยกรรมมานานกว่า สี่สิบ ปีนายแพทย์ธนวัฒน์โชติมาค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์หมอคะ
ครับสวัสดีครับคุณลูกน้ำครับครับ
วันนี้มาขอความรู้จากคุณหมอเพราะว่านอกจากคุณหมอจะเป็นผู้ที่คร่ำวอดในแวดวงนี้นะคะ ก็ยังเป็นนายกสมาคมแพทย์คลินิกไทย แล้วก็เป็นประธานสหพันธ์สมาคมเวชกรรมเสริมสวยและชะลอวัยประเทศไทยด้วยนะคะเรียนถามอาจารย์หมอก่อนเลยค่ะว่าในช่วงระยะเวลาที่เราอยู่กับโควิด
ครับ ครับ
สิบเก้า การทำศัลยกรรมผู้คนมีความต้องการเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนคะ
ทุกธุรกิจจะว่าว่า
กระทบหมดนะคะ
กระทบหมดนะครับอันนี้ก็ก็แน่นอนก็ต้องซบเซาลงทางรัฐบาลในการที่
ค่ะ
เรื่อง
มาตรการนะคะค่ะ
ควบคุม ครับควบคุมการกระจายของโรคนะครับอันนี้ก็ครับก็เป็นสาเหตุสำคัญครับ
นะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะด้วยความต้องการของมนุษย์เราเป็นเรื่องธรรมดาก็จะต้องอยากสวยอยากหล่ออยากดูดีเป็นธรรมดาดังนั้นนะคะบางท่านอาจจะพักแพลนไว้ก่อนแต่เดี๋ยวโควิดจางเดี๋ยวก็อาจจะว่ากัน
เริ่มแล้วครับตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนไปรัฐบาลก็ได้มีการผ่อนปรน
ค่ะ ค่ะ
นะครับให้กิจการ บางกิจการนี้ก็สามารถที่ดำเนินการได้สถานการณ์ ทางด้านเศรษฐกิจผมว่ามันก็จะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆครับ
ส่วนใหญ่ที่มีผู้มาขอรับบริการติดต่อเข้ามาในช่วงที่มีการผ่อนคลายมาตรการต่างๆเป็นเรื่องอะไรคะคุณหมอมาขอแก้ไขหรือว่าขอทำศัลยกรรมใหม่ไปเลย
ก็จะมีสองประเภทประเภทหนึ่งที่ มีปัญหาแล้วไม่สามารถที่ ที่จะจะแก้ไขได้ในช่วงระยะที่เรียกว่า เขาควบคุมใช่ไหมครับในการควบคุมอันนั้นก็จะต้องรีบมาก่อนนะครับเพราะว่าทิ้งไว้เดี๋ยวจะมีปัญหาอันที่สอง คนบางทีอึดอัดนะครับถูกอยู่ในกรอบสวยก็ไม่ได้สวย <laughs> อะไรก็ปิดหน้าหมดนะครับก็เริ่มเริ่มหันกลับเข้ามาที่จะดูแลตัวเองมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
เพราะเพื่อเตรียมอะไรฮะเตรียมความพร้อมที่จะ
ค่ะ อ๋อ
เข้ามามีชีวิตแบบ new normal นะครับ
ค่ะ
ใช่ไหมธุรกิจต่างมันเริ่มนะครับไม่ว่าธุรกิจโรงแรมธุรกิจอะไรต่างๆเพราะคนที่ตอนนั้นทิ้งตัวหมดเลยนะครับ ไม่ดูแลตัวเองเลยก็ต้องเริ่มกลับมาเพื่อจะใช้ชีวิตละ
ค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยความต้องการมาแก้ไขหรือแม้กระทั่งเพิ่มเติมให้สวยหล่อมากยิ่งขึ้นเนี่ยเป็นเหนือแมสไหมคะคุณหมอ หรือว่าใต้แมสก็ก็ยังมีอยู่
โอเคครับเนื้อแมสเนี่ยนะครับก็มันก็จะด้านปรับบุคลิกภาพ
ค่ะ
อันนี้ก็ช่วยทำให้การดำเนินการ ของตัวเองนะนะครับในการที่จะพบปะพบปะผู้คนในการทำธุรกิจต่างๆนี้ก็เพิ่มความมั่นใจส่วนล่างก็บางคนเนี่ยก็มีปัญหาจากการที่ไม่ได้ดูแลนะครับจากมีลูกแล้วหลายคนนะครับในช่วงระหว่างโควิดก็อาจจะ รีบผลิตลูกให้เต็มที่นะครับนะครับก็เกิดเข้ามาก็ก็มีการปรับปรุงภายในของตัวเองนะครับ เช่นหน้าอกบ้างอะไรนะครับแล้วหน้าท้องที่ย้วยหรืออะไรต่างๆนะครับ
พูดถึงเคสของการแก้ไขค่ะคุณหมอคือตั้งแต่ยุคก่อนที่โควิดจะโจมตีเรานะคะเราจะได้ยินเรื่องของหมอกระเป๋าจำนวนมากสื่อก็มีการประชาสัมพันธ์บอกว่าอย่าไปใช้บริการของหมอกระเป๋าแต่ก็มีคนจำนวนไม่น้อยที่เชื่อคำบอกเล่าปากต่อปากว่าถูกนะแล้วก็ดีด้วยสุดท้ายก็ต้องแก้ไขหรือบางท่านถึงขั้นเสียชีวิตตรงนี้เคสที่คุณหมอรับมาแก้ไขนี่มีมากน้อยขนาดไหน
คำว่าแพทย์มีกฎหมายกำหนด
ค่ะ
ทุกคนไม่มีสิทธิ์ที่ใช้ยกเว้นคนที่จบแพทยศาสตร์บัณฑิต
ค่ะ
และถึงแม้ถึงจะได้ใช้คำว่าแพทย์
ค่ะ
และผ่านการสอบใบประกอบโรคศิลป์แล้วนะครับเป็นเรียกใช้ชื่อแพทย์ได้ถูกต้องคนอื่นจะมาใช้ผิดกฎหมายนะอย่างที่คุณลูกน้ำบอกว่า โอ้คนนิยมดีไม่เห็นมีอะไรสวยดีด้วยนะทำอย่างนี้อย่างนี้นะครับอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ และราคาถูกอันนี้เป็นเป็นประเด็นหนึ่ง
แรงจูงใจ
ใช่ใช่ครับก็ไปทำพอทำปั๊บเนี่ยเวลาเกิดปัญหาปั๊บ คนก็ไม่ได้รู้เนี่ยไม่ได้ตามคนนี้เป็นไงหนีครับ
ค่ะ
เพราะว่าไม่รู้จะส่งไปหาใครเพราะไม่ไม่ใช่อย่างหมอเนี่ยนะครับเดี๋ยวนี้เรารวมทำไมเราถึงต้องรวมกลุ่มกันเพราะว่าสมมุติว่าเราทำอะไรที่เกินความสามารถเราแล้วยังส่งไปอ่านี่ไปอาจารย์ในนี้รุ่นพี่ มันมี connection ต่อต่อกันเพราะฉะนั้นการแก้ไขต่างๆเนี่ยพอเรารวมเข้าเนี่ยปัญหาต่างๆเราก็จะลดน้อยลง นะครับแต่ หมอเถื่อนเป็นไง bye bye
ไม่ไม่รับผิดชอบตรงนี้ค่ะ
หาไม่เจอ ครับนะครับเคยมา
ค่ะ
เช่าโรงแรมอยู่ตรงนี้ นะครับนัดคนไข้มาทีมีหน้าม้า
ค่ะ
อันนี้ก็สำคัญคือได้ค่า
ค่ะ
ครับ
ในหน้าอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ
ใช่ครับครับอันนี้ก็หายไปก็อันตราย
ดังนั้นอย่าเชื่อปากต่อปากอย่างเด็ดขาดว่าสวยดีถูกปลอดภัย
ครับครับ ถูกครับถูกครับ
นะคะเพราะว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไม่สามารถที่จะรับผิดชอบ
ครับเราต้องบอกว่าไม่ใช่มีความรู้น้อยไม่มีความรู้ถูกไหมครับต้องบอกว่าไม่มีความรู้เลย
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะเป็น
ครับอันนี้ครับ
บางทีครูพักลักจำในสิ่งที่แพทย์
ใช่ครับไม่มีความรู้ครับ
ตัวจริงทำแบบนี้นะคะต้องย้ำเตือนกันอีกครั้งนะคะว่าอย่าใช้บริการของกลุ่มคนที่เราเรียกเขาว่าหมอกระเป๋าแต่จริงๆก็คือไม่ใช่หมอไม่ใช่แพทย์อย่างแน่นอนนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ศัลยกรรมนี่มีความเสี่ยงถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะครับ